เคยออกงานจ้างซุ่มหัวเหอน้ำกัน มาเดิมมาโอย
ป๋อป๋อ ป๋อ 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 ป๋อวางไว้ก่อนลงไปก่อนลงไปก่อนลงไปก่อน อ่ะหมดยังข้างบนหมดยังบนหมดยัง เออไปเอาไปเอา
มันแรงเกิน
<laughs>
มันจะ
เออ
ฝั่งพี่กบอะดูดิ
เออ
โอ้ยเต้นแบบไหนวะเต้นแบบนักร้อง อะไรอีท่าไหนเนี่ยวิ่งหนีกันหมดเลยเต้นแบบไหนเนี่ย
อืม
ไปเก็บอันไหนเก็บได้ไปเก็บที่ไหน
อืม
มันแรงมาก
อ่ะแม่เอาไปใส่รถก่อนปะกุญแจรถอยู่กับแม่ไหม เอาไปใส่รถก่อนปะ
ปอถือไอ้โทรศัพท์
ขอบคุณครับ
กระเป๋าแม่เอานะ
หมดยังสายหมดยัง ไปรีบขึ้นไปเอารีบรีบรีบ
แล้วเมื่อกี้ร้องทำไมคะใครไม่มีหัวขอเสียงหน่อยเร็วอะแม่ร้อง
อืม
ร้องทำไมแม่หัว ร้องเข้ามา3 วัน3 วันวันที่15บ่ อะไร มันวิ่งหนีฝน
รู้ตัวก่อนเลยดีมาก <laughs> ว่าแล้วทำไมกองหยุดตีโอ้โห
มาด้วยนะ เอ้าโทรศัพท์ใครเนี่ย
ไหลเลยครับเนี่ยไหลสดยังค้างอยู่เลยเนี่ย ไหลสดยังค้างอยู่ ไปเอาไปใส่รถลูกไป ฮะ
ใจเย็น
แม่เดี๋ยวเผื่อนี้มันล้มมาอีกลมแรงมากต้องหยุดเล่นกระทันหัน ต้องหยุดเล่นกัน
ตรงโน้นอ่ะมันไอ้จะล้มแล้วน่ะ
มันเอ็นมาแล้วมันเอียงมาแล้วต้องรีบเก็บของต้องรีบออก ดีพี่มือกองรู้ก่อน <laughs> มาโดนหลังรีบลงเลยที่หยุดกันกระทันหันเลย ลมแรงตอนนี้ต้อง รีบเก็บของกัน ก่อนโครงข้างบนอาจจะ ล้มลงมาได้ ทางวัดก็เก็บเก้าอี้แล้วครับ ตอนนี้ก็มีฝนปล่อยมานิดหน่อย เป็นปอรีบเก็บข้าวเก็บของกันครับตอนนี้ <laughs> นี่เลยพี่มือกองคนแรกตอนแรกมันเป็นยังไงพี่
ล้ม <laughs> ไอ้ข้างหลัง
ข้างหลังเลยใช่ไหมโดนหลังใช่ไหม
มันเอ็น
มันเอ็นมาโดนเราใช่ไหม
ไม่โดนแต่เห็นมันเอ็น
เห็นมันเอ็นแล้วลุกเลยกองเกิงไม่ตีแล้ว <laughs> ทิ้งไม้เลย
ทิ้งไม้เลย
ตอนแรกเราก็นึกว่าเอ๊ะกองมีปัญหาอะไรเปล่า
ปลอดภัยปลอดภัย
ปลอดภัยก่อนดีแล้วเดี๋ยว
แต่มันเอ็นลงมา
เออใช่ใช่มันเอ็นเลยอ่ะ หลัง ทิ้งไม้ก่อนเอาความปลอดภัยก่อน <laughs> ถูกต้องแล้ว
ตีกองไปมองคนไปเลย คนไปตีกองไป
ตอนนี้ก็ลมยังแรงอยู่
จานถือเบียร์ลงมาก่อนเลย
จานแก้วหิ้วเบียร์ก่อนเลย ความปลอดภัย ของเบียร์เด็ดสุดเลย เบียร์
คีย์บอร์ดถือขวดเบียร์
ทิ้งคีย์บอร์ดถือขวดเบียร์ ไปเอาไปใส่รถก่อนใส่รถก่อน เนี่ยมันเอียงแล้วมันเอียงแล้ว เอียงแล้ว หลวงพ่อดำหลวงปู่ดำครับด้วย อำนาจบารมีคุ้มครอง ลูกหลานทุกๆคนให้ปลอดภัยด้วยเถิด พอดีมันเป็นวัดที่แบบใกล้ทะเลด้วยลมทะเลก็อาจจะค่อนข้างแรงหน่อย ปอหลบรถเด้อ อ่ะตอนนี้ทางทีมงานก็กำลังจะเอาตัว นั่งร้านออก ฝนก็ตกพอดีครับตอนนี้ อ้าวฝนแรงแล้ว ไปไปไปฝนตกฝนแรงแล้วไปขึ้นรถขึ้นรถ สวยนะสวยสวยอันตรายอ่ะ <laughs> สวยอันตรายอ่ะ ปอแม่ปอเอาออกด้านข้างแล้วกันปอแล้วรีบขึ้นรถแล้วปะ ฝนตกแล้วลูกปะ <laughs> ไปไปพัดลมพัดลมอยู่ ไปหมดยัง อันไหนของเราอันนี้ใช่ของเราไหมไม่ใช่แค่นี้ใช่ไหมไปไปขึ้นรถเดี๋ยวกลับเถอะฝนตก รีบเก็บ ลำโพง น้ำไม่ไหล โอ้ยโอเค เก็บกล่อง มาหลบในห้องน้ำ ฝนสาดนิดหน่อย อ่ะอันนี้ก็คลุมไว้ก่อนเอาผ้าคลุมไว้ก่อน ครับจาน ครับผมไป กลายเป็นผู้ประสบภัยนี่มาเข้ามาหลบฝนข้างบนกัน
ขึ้นสึนามิ
ขึ้นมาหลบฝน
เดี๋ยวพ่อเดี๋ยวผมไปเข้าห้องน้ำก่อน
เอาเข้ามา ปอเข้ามาข้างบนก่อนลูก ตากฝนมันขึ้นมาข้างบนนี่ หลบฝนข้างบนนี่มา ฮะ
ลืมอะไรบ้างวะ
ลองไปดูก็ได้ไป หมดไหมลืมอะไรไหม ลืมกันไหมเนี่ย เล็กๆน้อยๆเดี๋ยวค่อยหาใหม่ สายเสยปงปักเล็กๆน้อยๆหายใหม่เอาแต่คีย์บอร์ดขึ้นมากัน โอ้จากนักดนตรีกลายเป็นผู้ประสบภัย <laughs> สู้ประสบภัย เป็นผู้ประสบภัย
เป็นดีกว่า
ครับผม
กลับก่อนก็ได้ครับ
กลับก่อนเนาะครับผมขออนุญาตครับสวัสดีครับผมครับผม
ขอบคุณมากครับพ่อเดี๋ยวหลังกันเรามาแจกกันอีก
ครับขอบคุณครับ วันหลังมาแจ้งมาอีก <laughs> นะครับ พี่กบ กลับก่อนนะครับครับผมครับผมโชคดีครับเดินทางสวัสดิภาพครับ ไป ขึ้นรถ โ
ป๊าบ
อ้โห
กลายเป็นผู้ประสบภัยด้วย
โอ้โห กลายเป็นผู้ประสบภัย <laughs> กลายเป็นผู้ประสบภัย โอ้โห โอเคโอเค ยังไม่จบไลฟ์ คุยกันหน่อยนึง บอ เล่าวินาทีเป็น
ไม่รู้เรื่องเขาลงกันก็ลงกันเลย
ปอไม่รู้เรื่องใช่ไหมเห็นเขาลงก็ลงใช่ไหม อย่างนี้ปอต้องรีบลงนะของเขิงไว้ที่หลังนะ
ต้องรีบลงก่อน
ต้องรีบลงเพราะว่าเห็นปะ มันเป็นไอ้นี่ใช่ไหมมันเป็นเวทีถ้าลมมันพัดอ่ะ ลมมันพัดอ่ะมันจะล้มทับได้เลยมันจะล้มทับคนทับอะไรได้เลย
จะล้มคลึ้มเลย
พอดีพี่มือกลองเขาเห็นก่อนเขาว่ามันเอียงเอียงปุ๊บ หนีเลยลุกเลยเอ้าทำไมพี่มือกลอง หยุดตีกลองหวะที่ไหนได้โอ้โหมันเอียงมาแล้วอ่ะ พอดีเอียงปุ๊บทีนี้เขาก็เอาผ้าเอาอะไรออก ก็เลยมันก็ช่วยถ่วงไอ้นี่ให้ไม่ให้มันดึงแล้วก็มีคนไปดึง ไอ้ที่ยึดอ่ะ ไปทำที่ยึดให้มันโอเคให้มันเรียบร้อย แล้วก็เก็บข้าวเก็บของสำคัญออกหมดละพอเราก็รีบทยอยกลับกันละเราก็เหมือนกันนะทยอยกลับกัน โอ้วันนี้ <laughs> วิหารหลวงพ่อดำเจ้าสเมสารโอ้โห ระทึกมากลมมาลมแรง <laughs> ผู้ประสบภัยใครผู้ประสบภัย
ตอนมายังที่
โอเคครับงั้นขออนุญาตกลับก่อนนะครับเจอกันครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับผมครับผมครับผม
ประสบภัยทั้งหลาย
สบายทั้งหลาย จบไลฟ์เพียงนี้แค่นี้กลับบ้านกัน
เพื่อนกัน
ครับผมขอ อำนาจบารมีครับหลวงปู่ดำวัดช่องแสมสารปกปักรักษา ลูกหลานทุกคนได้เถิดให้ปลอดภัยจากทุกอย่างด้วยเถิดเดินทางกลับบ้านสวัสดิภาพด้วยเถิดปลอดภัยจาก ลมจากฝนจากการแสดงด้วยเถิดสาธุสาธุ
นี่เราจะออกทางนี้กันถนนใหญ่
ออกถนนใหญ่ก็ได้